คุณผู้ชมรู้หรือยังว่าเซิร์ฟเวอร์จีนมีการประกาศจะเพิ่ม 2 อาชีพใหม่มาแล้วนะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาคุณผู้ชมมาดูสายอาชีพใหม่ที่ทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขามีการประกาศออกมาในวันที่ 3 กรกฎาคมว่าจะมีในส่วนของอาชีพใหม่เนี่ยมาเพิ่ม 2 อาชีพนะครับ 1 สาย 2 อาชีพนั่นเองเนาะจำนวนการที่เพิ่มมาเนี่ยคือ 1 สายก็เหมือนกับสายนักยิงนะครับที่มันจะมีในส่วนของนักธนูและหน้าไม้หรือสายนักสู้นะครับที่จะมีในส่วนของสายดาบและขวาน หรือว่าจะเป็นในสายเวทก็จะเป็นเวทแสงเวทมืดอะไรแบบนี้เนาะ1สาย 2 อาชีพนั่นเอง ดังนั้นในรอบนี้จะเพิ่มมา 1 สาย 2 อาชีพเช่นเดียวกันเนาะแต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูทีละอาชีพนะครับ อีกอาชีพหนึ่งก็แยกอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าคลิปหนึ่งต่อ1อาชีพผมว่าน่าจะนานอยู่นะ เพราะว่าเราจะต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูในส่วนของ skill เบื้องต้นด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับในการที่เราต้องแยกในส่วนของคลิปทั้ง2สายอาชีพ เพราะว่ามันค่อนข้างตัดรูปยากนะคุณผู้ชม คือผมจะต้องตัดแปะรูปไม่ได้ก๊อปเข้ามาทั้งดุนเนี่ย ก็เลยอาจจะทำให้ผมเนี่ยลำบากมากๆ ถ้าจะต้องทำ2ตัวในคลิปเดียวเนาะ ก็ขออนุญาตไว้เลยละกันเนี่ยว่าเดี๋ยวเราจะทำลงให้ติดต่อกันนั่นแหละ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ2อาชีพที่จะมีเนี่ยก็จะมีครูฝึกสัตว์และก็ปรมาจารย์วิญญาณกระดูกนั่นเองเนาะสำหรับสายอาชีพแรกนะครับก็จะเป็นในสายของครูฝึกสัตว์สำหรับอาชีพนี้เนี่ยเขาจะเน้นแส้ทั้ง2อาชีพเลย อาชีพที่เราจะรีวิวให้คุณผู้ชมนั้นได้ดูก่อน หรือว่าเป็นอาชีพแรกในสายนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวครูฝึกสัตว์อาวุธเขาคือแส้อย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยเห็นเลยนะครับแล้ว skill ของเขาเนี่ยหรือว่า skill ตอนปลดเลเวลอะไรแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูเลยสำหรับเทคนิคการเปิดใช้งานหรือว่า skill active ของเจ้าตัวสายอาชีพครูฝึกสัตว์เนี่ยก็จะเป็นวิญญาณหมาป่าที่ถูกอัญเชิญเป็นเวลา 9 วินาทีด้วย cooldown 9 วินาที สร้างความเสียหายในพื้นที่ 2,571% และเพิ่มความเสียหายของพันธมิตรที่ได้รับจากเป้าหมายภายในพื้นที่ 60% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนั่นเองเนาะตอนเราอ่านก็อาจจะงงนิดนึงเพราะเราไม่ได้เกามานะครับอันนี้เราจะต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำการเรียบเรียงนะครับให้มันได้เข้าใจมากที่สุด ซึ่งเราก็ต้องไปลองดูนะครับว่าวิญญาณหมาป่าที่ถูกอัญเชิญมา 9 วินาทีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ skill active ที่อัญเชิญวิญญาณหมาป่ามานั่นเองเนาะถือแส้ก็คงจะต้องอัญเชิญนั่นแหละ ก็อัญเชิญมานะครับด้วย cooldown 9 วินาทีก็น่าจะเป็นระยะเวลา cooldown ของ skill นี้เนาะและก็จะมีการสร้างความเสียหายในพื้นที่นะครับ 1,571% อันนี้คือเรายังไม่ปลุกพลังนะ ตอนปลุกพลังเขายังไม่เปิดเผยนะครับเขาเปิดเผยแบบสกิลเบื้องต้นมาก่อนแค่นั้นเองเนาะและก็จะมีการเพิ่มความเสียหายของพันธมิตรที่ได้รับจากเป้าหมายภายในพื้นที่ 60% นะฮะคำนี้คุณผู้ชมก็อาจจะงงเอ้าพันธมิตรคือใครนะครับแล้วเราเนี่ยโดนเป้าหมายเนี่ยตีแรงขึ้นเหรอ 60% ไม่ใช่นะครับถ้าให้เรียบเรียงจริงๆเนี่ยจากที่ผมลองอ่านและศึกษาดูหลายๆรอบเนี่ยเพิ่มความเสียหายของพันธมิตรที่ได้รับจากเป้าหมายเนี่ยก็คือว่าไอ้เพิ่มความเสียหายของพันธมิตรเนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของพันธมิตรเราเนี่ยครับไปโจมตีเป้าหมายในพื้นที่เนี่ยจะมีการตีเพิ่มความเสียหาย 60% นั่นเองเนาะระยะเวลา 5 วิเนี่ยเราตีไปหรือสหายเราตีไปเนี่ยจะมีความแรงนะครับเพิ่มขึ้น 60% อะไรประมาณนี้เท่าที่เราเกาได้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับสกิล Active ติดตัวของเจ้าสายอาชีพตัวนี้ และสกิลเทคนิคแบบ passive ของเขาเนี่ยฮะก็จะเป็นจำนวนสหายที่คุณสามารถนำมาบวก 1 ได้ก็คือเราสามารถที่จะใส่ในส่วนของสหายเนี่ยได้เพิ่มอีก 1 ตัวนั่นเองนะครับเลือกสกิลได้เลย แล้วสหายเนี่ยจากที่เราใส่ได้ 5 ตัวจะกลายเป็น 6 ตัวนั่นเองนะครับสายอาชีพนี้คือแบบว่าปลดช่องให้สหายเรานั้นมีเพิ่มได้อีก 1 ตัวถือว่าเก่งนะ และก็มีการเพิ่มความเร็วโจมตีพื้นฐานของพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าพันธมิตรทั้งหมดมันคืออะไรพี่แน่นอนว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกจากสหายเราเวลาเราลงไปต่อสู้เนี่ยมันจะมีในส่วนของสหายเราใช่ปะดังนั้นให้เราคิดได้เลยนะครับว่าสหายเรานั่นแหละคือพันธมิตรของเรานั่นเอง ในสกิลนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับพวกตัวสหายของเราเนี่ยเพิ่มเติมนั่นเองนะครับทำให้เขาโจมตีเร็วขึ้น และในส่วนของสกิล passive ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ของพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มขึ้นนะครับกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ว่ากันไปเนาะซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับเพิ่มให้พันธมิตรอีกแล้ว ดังนั้นเจ้าตัวสหายเนี่ยจะมีการโจมตีติด critical ได้ง่ายมากๆนะจากปกติที่มันไม่ค่อยติดเนี่ยพอได้ในส่วนของเจ้าสกิล passive ตัวนี้มา จะทำให้สหายเนี่ยตีติด cri ได้บ่อยมาก หรือว่าอาจจะตีติด cri เลยโดยปริยายแบบทุกรอบอะไรประมาณนี้เนาะเน้น cri อะไรประมาณนี้ และสกิลตอนเลเวล 80 นะฮะของเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มปัจจัยความเสียหายของพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มเติมก็คือว่าในการสร้าง damage ความเสียหายของพันธมิตรเนี่ยหรือว่าพวกสหายนะครับจะมีการสร้างเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมอะไรแบบนี้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนสกิลตอนเลเวล100หรือปลุกพลังเนี่ยเขายังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับในวันที่ 3 ที่เขาเพิ่งเปิดเผยมาเนี่ยมันมีในส่วนของการให้เราเนี่ยได้อ่านสกิลเบื้องต้นนะครับและก็ให้เรารู้ว่ามันจะมี 2 อาชีพใหม่ที่เป็น 2 อาชีพนี้มาใช่ปะอาชีพนี้คืออาชีพที่ 1 และสกิลก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนสกิลตอนเลเวล100 ยังไม่ได้เผยแพร่ และก็สกิลตอนในส่วนของการปลุกพลังเนี่ยก็ยังไม่ได้เผยแพร่เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยเราก็รู้ได้แล้วว่าใน สายอาชีพใหม่นะครับในตัวแรกเนี่ยซึ่งแค่อ่านพวก skill และรายการ passive เนี่ยก็รู้แล้วนะว่ามันเน้นให้สหายเราเนี่ยทำหน้าที่ซะมากกว่าอย่างเช่นจำนวนสหายเนี่ยที่เราสามารถเอามาได้นะครับเอามาได้เพิ่มอีก1ตัวเลยดังนั้นเน้นละสหาย1และในส่วนของ passive ที่2ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วโจมตีพื้นฐานของพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือสหายเรานั่นเองเนาะพันธมิตรทำให้สหายนั้นโจมตีเร็วขึ้นเน้นให้สหายสร้าง damage อะไรแบบนี้ใช่ปะส่วน passive ที่3ก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ของพันธมิตรทั้งหมดมันก็จะเป็นการเพิ่มให้เจ้าตัวสหายเราเนี่ยตีติด cri ได้บ่อยยิ่งขึ้นส่วน skill ตอนเลเวล80หรือ passive ตอนเลเวล80เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มปัจจัยความเสียหายของพันธมิตรทั้งหมดนั่นคือสหายเรานั่นเองเนาะดังนั้นตีติด cri ไปนี่ครับทำให้ แรงขึ้นแล้วดันไป boost กับค่าความเสียหายของพันธมิตรเพิ่มเติมตรงนี้อีกทำให้สหายนั้นโจมตีแรงมากๆจากปกติเนี่ยที่เราเอาสหายลงไปก็เพื่อ skill มันเพราะตัวมันตีไม่ได้แรงไม่ค่อยติด cri นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์แต่เมื่อในส่วนของอาชีพใหม่ตัวนี้เข้ามาแล้วสหายเนี่ยจะโดนอวยแบบเต็มรูปแบบนั่นเองเนาะอาจจะเก่งขึ้นมากๆเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์จีนยังไม่มีคนใช้เด้อเขาเพิ่งเปิดเผยมานะครับว่าในวันที่3เนี่ยเป็นวันครบรอบ1ปีนะครับเขาก็มีการประกาศว่าจะเพิ่ม2อาชีพใหม่นี้เลยทันทีนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะสำหรับอาชีพใหม่ถามว่ามันเก่งไหมผมมองแล้วมันน่าเล่นอยู่ด้วยคุณผู้ชมคือมัน boost ให้สหายเราเต็มที่เลยอะในความเร็วสหายก็ได้นะครับจำนวนสหายที่ใส่เพิ่มก็ได้เยอะและก็เพิ่มอัตรา critical ของสหายแล้วก็ damage ที่สหายสร้างเนี่ยจะได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ skill active เนี่ยที่ยังไม่ได้ปลุกพลังอ่ะมันก็ยังดูค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะก็คืออัญเชิญเนี่ยในส่วนของหมาป่าออกมานะครับ9วินาทีด้วย cooldown 9วินาทีเนาะและสร้างความเสียหายในพื้นที่และมีการเพิ่ม damage ของสหายที่ทำจากเป้าหมายเนี่ยได้เพิ่มขึ้นถึง 60% อะไรประมาณนี้แค่นี้ก็รู้สึกว่ามันน่าเล่นอยู่นะดังนั้นเนี่ยก็คิดว่า ในสายอาชีพของอาชีพใหม่เนี่ยอาจจะเก่งก็ได้เขาอาจจะทำและคิดมาอีกทีนึงซึ่ง skill ที่เราเห็นกันอยู่นะตอนนี้เนี่ยยังเป็นตอนที่ไม่ได้ปลุกพลังนะครับถ้ามันมีการปลุกพลังแล้ว skill active จะมีการเปลี่ยนไปและ skill passive ใน skill ที่เลเวล80เลเวล100เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันเปลี่ยนที่100ว่าผมไม่มั่นใจเนาะ skill ตอนเลเวล100ยังไม่ได้ออกมานะถ้าออกมาเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่ามันโหดประมาณไหนแต่ว่าเขาไม่บอกมานะครับเขาน่าจะให้เราดูเนี่ยในวันที่มันมีการใส่ลงมาเลยทันทีนั่นเองเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสายอาชีพใหม่ครูฝึกสัตว์สายอาชีพที่1นะครับคุณผู้ชมชอบในส่วนของ skill ไหมก็ลองดูกันไว้ก่อนเนาะส่วนอาชีพต่อไปนะครับเดี๋ยวเอาไว้ติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วถ้าคุณผู้ชมชอบในส่วนของสายอาชีพครูฝึกสัตว์ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยหรือว่าไม่ชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับจะต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ